We rise up from the dust and claim our throne.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็นเวลาหกทุ่มพี่ก็มารีวิวกิจกรรมให้ทุกคนอีกแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในเวลานี้ก็จะมีสองกิจกรรมซึ่งอัปเดตเข้ามานะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมก็เป็นกิจกรรมง่ายๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นกิจกรรมยังไงนะฮะ เนี่ยฮะเป็นกิจกรรมของเรียกว่าโปรโมชั่นดีกว่าเป็นตัวละครใหม่ ดี บี นั่นเองนะครับผมซึ่งง่ายๆเลยคือเติมเพชร เก้าสิบเก้า เพชรคือรับฟรีไปเลยนะฮะในส่วนของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมเนี่ยฮะ ในส่วนของสกิล Bullet Beat นะครับในส่วนของตัวนี้เนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำการเติมนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำการเติมเพชรเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวเรากดรับกันเลยครับในส่วนของตัวละครใหม่นี่ฮะก็ในส่วนของตัวละครใหม่นะครับก็มีสกิลในส่วนของ Bullet Beat นั่นเองนะครับเมื่อ อ่าเมื่อยิงขณะเคลื่อนที่ฮะความเร็วเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำจะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็ซึ่งพี่ก็ไม่น่าจะอัพตันได้นะทุกคนเนาะจะพยายามอัพในส่วนที่อัพได้แล้วกันนะทุกคนนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้พี่ก็ได้แค่เลเวลสี่นั่นเองนะครับผมก็สกิลตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะง่ายๆนะครับสำหรับสายชาร์จน่าจะโอเคเพราะว่า เวลาเราเคลื่อนที่เนี่ย อ่าแล้วก็เรายิงไปด้วยเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่เราจะเพิ่มขึ้นนะครับผมสูงสุดเนาะน่าจะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า นะใช่ใช่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับในส่วนของเลเวลหกนั่นเองนะครับผมก็คือเหมาะสำหรับสาย snap ยิงอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนที่ไปแล้วเราก็ยิงไปด้วยอย่างเงี้ยทุกคนอ่ามันจะเพิ่มในส่วนของ การแบบว่าอ่าเป้าบานน้อยลงแล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นสามารถจุกหลบได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของตัวใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปรีวิวกิจกรรมหลักของเราดีกว่านะครับผมไปฮะ เนี่ยฮะก็มาอยู่ในกิจกรรมหลักของเราเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของ เอ็ม หกสิบ Evo นั่นเองนะครับผมก็ ซึ่งไอ้ด้านข้างนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรพี่ว่าพี่ยังไม่กดสุ่มนะแต่ทำไมมันรับได้เลยอ่ะ คืออะไรอ่ะเอ้ยเอ้า แล้วทำไมมันได้พิมพ์เขียวเลยอ่ะทุกคน หมายความว่าไงเอาล่ะสุดท้ายทำไมรับไม่ได้รีรีได้ปะ เอ้าได้ลูกแก้วมาด้วย มายังไงอะทุกคนรางวัลพิเศษสัปดาห์นี้หมุนไปเก้าร้อยสี่สิบห้าเอ๊ะ นี่พี่หมุนไปแล้วเหรอทุกคน ไม่ค่อยเข้าใจนะคงไม่บั๊กอะไรใช่ปะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปืนกันดีกว่านะครับผมโอเคฮะนี่ก็ส่วนของปืน เอ็ม หกสิบ นะครับก็คือเป็น เอ็ม หกสิบ Rampage นั่นเองนะครับผมก็นี่คือตัวที่แพงที่สุดก็ เอ็ม หกสิบ บวกในส่วนของ damage สองนะครับแล้วก็อัตราการยิงหนึ่งนั่นเองนะฮะลบในส่วนของ magazine นะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นอัตราการยิงสองฮะลบในความเร็ว reload นะฮะแล้วบวกในส่วนของความแม่นยำนะครับผมก็อันสีแดงนะฮะก็บวกระยะเจาะเกราะสองครับ สีเขียวก็สีเขียวหรือเหลืองวะน่าจะสีเขียวแหละทุกคน damage หนึ่งฮะบวกระยะสองลบความเร็วเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับพี่เนี่ยถ้าจะให้วิเคราะห์ก็คือสองปืนเนี่ยแหละที่ว่ามันดีสุดแล้วอ่ะ ก็ สำหรับพี่นะพี่ยังมองว่าอ่าไอเนี่ยมันยังโอเคสำหรับพี่มากกว่าเพราะ ไม่ใช่ว่าไอ้นี่มันไม่ดีนะครับทุกคนก็สำหรับ damage สองเนี่ยมันก็คือสำหรับคนที่แบบเล่น late game ด้วยแล้วก็ตั้งแต่ต้นเกมถึง late game แต่ว่า เอ็ม หกสิบ เนี่ยเอาจริงๆอ่ะพี่จับเฉพาะต้นเกมนะครับทุกคน จับเฉพาะต้นเกมเพราะงั้นอัตราการยิงบวกแม่นยำน่าจะเหมาะกับพี่มากกว่านั่นเองนะครับ ในส่วนของ damage อัตราการยิงก็น่าจะดีแหละทุกคนก็น่าจะดีครับอืมดีอยู่ละ late game น่าจะดีแหละเพราะว่า damage ค่อนข้างสูงเนาะอะไรอย่างงี้เนาะแต่พี่น่าจะเอาตัวนี้มากกว่านะครับผมโอเคฮะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยนะครับผมว่าเราจะเกลือหรือเปล่าในส่วนของตู้ อีโว นี้นะครับผมไปเลยฮะ โอเค มา เราก็อยู่ที่หน้าตาตู้ อีโว แล้วนะครับซึ่งใครที่แบบรู้เรื่องก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่าไอ้ด้านขวาที่พี่รับไปนี่คืออะไรเพราะว่ามันให้แบบ บัตรได้อ่าบัตร อี โว หนึ่งใบนะฮะแล้วก็ลูกแก้วกับพิมพ์เขียวตั้งหนึ่งอันเลยนะซึ่งอะไรสัปดาห์นี้หมุนไปเก้าร้อยสี่สิบห้าคือคืออะไรอ่ะ พี่ไม่เข้าใจอ่ะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปพี่ด้วยนะฮะถ้าใครรู้เรื่องเนาะซึ่งพี่ไม่รู้เรื่องครับตรงๆโอเคฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มเลยฮะมีบัตรฟรีหนึ่งใบฮะเดี๋ยวเรากดไปก่อนฮะมา ปึ๊บโอ้โหได้ลูกแก้วเลยเหรอ บัตรฟรีก็ลูกแก้วเลยนะ ตอนนี้พี่มีเพชรอยู่ สี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ เพชรนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามากดสุ่มกันเลยครับผมห้าครั้งฮะไปเลยครับ มา ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ พิบอ้าวไม่ใช่ มันเกือบจะหยุดอยู่แล้ว โอ้ โอ้บัตรสร้างห้องโอ้รัวๆเลย บัตรสร้างห้องมารัวๆเลย ไปฮะต่อฮะ ต้องมาแหละ ต้องมาแล้วแหละ พิมพ์เขียวพิบ มันจะหยุดก็ไม่หยุด ไม่เอ้ย โอ้ มันไม่หยุดอ่ะทุกคนเมื่อกี้มันมาถึงนี่แล้วแล้วมันก็ไปตรงนี้ what the fuck โอเคไปฮะ ไปอีกครั้งครับห้าครั้งฮะต่อฮะ ยาวไป ฮึบฮึบโอ้ เฉียดทุกรอบเฮ้ยลูกแก้วอีกแล้วจะมาอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้โหนี่ก็ชวนอยู่ได้โถ่เอ้ย ไปฮะต่อครับ โอ้ เกลือไปหรือเปล่าจีฮัลโหล อีกพิมพ์เขียวอีกอันเดียวเอง มา ฮึบโอ้ลูกแก้ว โอ้ ไม่นะ โอ้ลูกแก้วออกเยอะชิปทีอยากจะได้พิมพ์เขียวนะนะ ไปฮะ ฮึบเรียบร้อยฮะพิมพ์เขียว นี่ฮะเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของพิมพ์เขียวนั่นเองนะครับผมฮะเดี๋ยวเรามาแลกในส่วนของอาวุธปืนกันเลยนะครับผม เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวเราแลกอันนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับแลกเลยนี่ เรียบร้อยฮะเราก็ได้ เอ็ม หกสิบ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสวมใส่ไปเลยฮะสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skin ปืนกันเลยครับผมว่ามันจะหล่อเท่แค่ไหนนะครับผมไปเลยฮะ ก็โอเคครับทุกคนก็นี่ก็อยู่กับหน้าตา skin ปืนแล้วนะครับก็บวกในส่วนของอัตราการยิงสองเนาะแล้วก็บวกในความแม่นยำหนึ่งนะฮะลบความเร็ว reload อีกหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ พี่ว่าพี่ชอบตัวนี้นะมากกว่าไอตัวท็อปอีกถือว่าอันนี้แบบโอเคสำหรับพี่มากกว่าเพราะว่าพี่ชอบอะไรที่มันลั่นเร็วๆมากกว่านั่นเองแล้วบวกในส่วนความแม่นยำด้วยเนาะโอเคครับมันยังมีอีกหนึ่งเจียกรรมนะครับซึ่งมันเป็นเจียกรรมสุ่มชุดเนาะเรียกได้ว่าเป็นเซตเดียวกับไอ้ปืนกระบอกนี่เลย อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ไปสุ่มเจียกรรมกันนั้นกันเลยครับเพราะว่าพี่ก็ยังไม่ได้สุ่มนั่นเองนะครับไปเลยฮะนี่ฮะเป็นเจียกรรมพยัคฆ์ขาวออกคำรามนั่นเองนะครับผมนี่ฮะซึ่งพี่ยังไม่ได้สุ่มนะเพราะว่าพี่สุ่มไปแค่นิดเดียวเอง โอเคมาเดี๋ยวพี่มาสุ่มทุกคนดูเลยเพราะว่าพี่ก็กะจะแบบว่า ให้มันเข้ากับเซตนั่นแหละทุกคนนะส่วนในส่วนของอ่าเดี๋ยวพี่สรุปเพชรอ่าไอตัวปืน อีโว เมื่อกี้ก่อนแล้วกันทุกคนพี่หมดไปประมาณ อ่า หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะฮะ ประมาณนั้นทุกคน หนึ่งพันหกร้อย เพชรกว่าๆโอเคฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มเจียกรรมนี้กันต่อเลยครับผมไปฮะ ขอไม่หมดตู้ได้ปะไม่เกลือสักวันอย่างเงี้ย อืม ไม่เกลือเลย ไปฮะต่อฮะ ฮึบ อ้อ จี เอ็ม ล็อกหรือเปล่า จี เอ็ม ล็อกหรือเปล่า ไม่นะ ฮึบ โอ้มันก็มาชุดอ่ะโถ่เอ้ย โอ้ เคไปฮะสามเก้าเก้า โอ้ เอาจริงทุกคน เอาจริงสี่เก้าเก้าสุดท้าย พี่คือแบบอยากได้ไอเนี่ยคืออยากได้เนี่ยเข้าใจปะเออ คือแม่งก็จะวนมากล่องศพอะเชื่อดิ ถ้าวนมากล่องศพคือ G ล็อกทุกคน เค ตามนั้น ตามนั้นเคหกเก้าเก้าก็ได้ไป เคได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยฮะเซตพยัคฆ์ขาวนะฮะเรียกว่าแพ็คพยัคฆ์สวรรค์เหรอไม่ใช่พยัคฆ์ขาวอะโอเคเป็นชุดเนาะเป็นชุดหนึ่งในแรมเพจของเรานั่นเองนะครับผมเนี่ยสวมใส่ไปเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใส่แบบหล่อเท่แล้วทุกคนเรียกได้ว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคในส่วนของทรงผมพี่ชอบมากเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวปืนในโซนฟรีสไตล์กันดีดีกว่านะครับว่ามันจะยิงเข้าหัวดีหรือเปล่านะครับไปเลยครับ
Whoa, whoa. I'm not gonna go out like that. I'm not gonna go out all bad, all sad, fuck that. I'm not gonna go out all bad. I'm not gonna go out all sad. I try to control my life, won't let them decide. Happiness in my mind. In the night, when monsters died, it want me to die.
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวปืน เอ็ม หกสิบ นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของความคิดเห็นพี่เนาะมันก็ยังแบบ ลากหัวยากเลยนะเพราะว่าพี่ลากหัวไม่เก่งด้วยแหละทุกคนเนาะแต่ว่าอัตราการยิงสองมันก็ยังโอเคก่อนนะครับพี่ว่าเพราะว่าส่วนมากเราก็ใช้แค่ต้นเกมอะไรอย่างงี้เนาะพี่ก็ไม่ค่อยจะแนะนำในส่วนของ damage สองสักเท่าไหร่ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ว่าสำหรับพี่ตัวนี้ดีกว่านะครับ ลั่นสองแล้วก็บวกแม่นยำหนึ่งนั่นเองสำหรับสายลากหัวนะทุกคนเนาะโอเคครับทุกคนก็ วันนี้พี่ก็เสียไปมา หนึ่งพันหกร้อย นี่เฉพาะนี่เฉพาะอ่าในส่วนของ เอ็ม หกสิบ นะครับเพราะว่า มันได้อ่าในส่วนของพิมพ์เขียวนี่ค่อนข้างยากอยู่นะทุกคนเท่าที่พี่สุ่มแต่ว่าพี่ก็ได้พิมพ์เขียวจากการไอ้กล่องด้านขวาทุกคนนะเนี่ย กล่องด้านขวาอ่าไอ้ไหนอะเดี๋ยวนะกล่องด้านขวาตรงเนี้ยคือมันได้ทั้งลูกแก้วทั้งพิมพ์เขียวมาเลยทุกคนแล้วก็ตั๋ว อีโว หนึ่งใบนั่นเองนะฮะซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่ามันคืออะไรนะทุกคนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปพี่ด้วยนะครับถ้าทุกคนรู้เนาะทุกคนเนาะโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์พี่ด้วยนะครับผมก็กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมก็ ยังไงก็ติดตามรอดูคลิปพี่ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจพี่เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันหน้าพี่ก็จะมารีวิวให้ทุกคนอีกอย่างไวเลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วนะในครับคืนนี้นะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ